สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต่อศักดิ์พาเดินพาชมนะครับวันนี้อาจจะมีเสียงรถนะครับเข้าไปรบกวนในเรื่องของวิดีโอสักนิดนึงนะครับก็เพราะว่าผมยืนอยู่บนถนนเส้นหลักก็จะเป็นเส้นอุทัยธานีอำเภอบ้านไร่นะครับหรือว่าถนนหมายเลขสามสามสามนั่นเองนะครับต้องบอกว่าที่ดินแปลงนี้นะครับห่างจากตัวตลาดกาลุงเพียงสี่กิโลเมตรเท่านั้นนะครับวันนี้เราเดินทางกันมาที่ตำบลหูช้างนะอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ในเรื่องของเอกสารสิทธิ์เนี่ยเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับบนเนื้อที่ สามสิบเจ็ด ไร่ สอง งาน สิบสอง ตารางวานะครับเสนอขายผมมองว่าราคาไม่แพงจริงๆนะครับในราคาไร่ละ สองแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะฮะเผื่อว่าถ้าท่านผู้ชมต้องการที่ดินที่ติดถนนลาดยางสายหลักนะครับแล้วก็มีโครงการที่กำลังจะพัฒนานะครับเป็นถนนสี่เลนนะครับแล้วก็ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินหน้ากว้างซึ่งมีความยาวถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมตรนะครับที่ติดถนนหมายเลขสามสามสามไม่ว่าจะเปิดกิจการห้างร้านนะครับหรือว่าจะซื้อเพื่อทำกำไรในวันข้างหน้าผมก็ยังมองว่าสามารถที่จะไปต่อได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าในราคาไร่ละ สองแสนแปดหมื่น บาทนะครับกับที่ดินที่ติดถนนลาดยางหลักแบบนี้นะครับผมมองว่าราคาไม่แพงนะครับเผื่อว่าถ้าใครอยากจะซื้อนะครับ ปล่อยให้เช่านะครับซึ่งตรงนี้ก็มีคนเช่าแล้วก็ในแปลงที่ดินเนี่ยถือว่าเป็นที่ดินน้ำดีดินดีนะครับแล้วก็มีสระน้ำเนี่ยนะฮะเป็นสระลูกใหญ่ต้องบอกว่าสระเขาสวยนะครับโดยตามสภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้ก็เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับมีเนื้อที่โดยประมาณสี่ไร่ด้วยกันเผื่อว่าใครอยากจะมาทำเกษตรติดถนนใหญ่นะครับก็เรียนเชิญเลยนะครับก็อยากจะชวนท่านผู้ชมมาแวะมาดูที่ดินจังหวัดอุทัยธานีนะครับแล้วก็เจอกันได้ในทุกๆวันโทรเข้ามาสอบถามกันก็ได้ในส่วนของวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมในส่วนของแนวขอบเขตที่ดินแปลงนี้แล้วเดี๋ยวลงมาตามต่อกันในเรื่องของรายละเอียดครับ
ต่อจะพาเดินชม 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 ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นา ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ขอเพียงแค่ท่านบอกผม จะพาชมที่ดินดีๆ ติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดี ให้ท่านนี้จงไว้วางใจ บรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัย หรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิต ที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานี สนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม บรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัย หรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิต ที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานี สนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ ต่อจะพา เดินชม
ในการรีวิววันนี้นะครับต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าถนนเส้นนี้เป็นถนนเส้นหลักแล้วก็มีในเรื่องของรถเนี่ยผ่านไปผ่านมาโดยตลอดทั้งวันเลยนะครับต้องใช้คำว่าโดยตลอดทั้งวันนะฮะซึ่งในตอนนี้ผมยืนอยู่บนบริเวณทางด้านหน้านะครับที่ดินเนี่ยก็ถือว่าเป็นที่ดินที่สูงเสมอถนนนะครับถ้าใครที่มายืนตรงที่ผมยืนเนี่ยก็จะเห็นได้ได้ว่าตามสภาพพื้นที่เนี่ย จุดที่เรา ยืนเนี่ยเป็นจุดที่สูงนะครับแล้วก็มีลักษณะเป็นเนินนะฮะสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเมตรไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมบริเวณทางด้านหน้านะครับต้องบอกว่ามีความยาวถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมตรนะครับแล้วก็อยู่บริเวณทางด้านเหนือนะครับก็จะเริ่มจากบริเวณตรงนี้นะฮะตรงที่ลูกศรผมปัก แล้วก็จะยาวนะครับยาวไปจนทางด้านของ ทิศตะวันออกนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ภาพมุมสูงนะฮะ ประกอบการรีวิวนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นในส่วนของรายละเอียดที่ดิน ไปจนมุมนี้เลยนะครับตรงที่ลูกศรผมปักอยู่ในณขณะนี้นะครับก็จะอยู่ทางด้านของ ทิศตะวันออกนะครับซึ่งจะมีความยาวถึงสามร้อยเจ็ดสิบเมตรนะครับวันนี้ผมก็อาจจะค่อยๆเดินนะท่านผู้ชมนะเพราะว่า ต้องดูในเรื่องของรถด้วยนะครับที่ ผ่านไปผ่านมานะฮะ เหมาะปล่อยให้เช่านะครับหรือว่าจะเปิดกิจการห้างร้านก็ดีนะครับหรือจะซื้อทำกำไรก็ได้นะผมมองว่าน่าซื้อและน่าลงทุนนะครับในราคาไร่ละ สองแสนแปดหมื่น บาทแต่เป็นที่ดินแปลงใหญ่นะครับเผื่อว่าถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับสามสิบเจ็ดไร่สองงานสิบสองตารางวา ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรายืนอยู่จุดตรงนี้นะฮะ เราเดินไปก็อันตรายด้วยนะฮะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับในส่วนของเอ่อเสาไฟฟ้านะครับไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้านะครับรวมไปถึงน้ำประปาสายอินเทอร์เน็ตนะครับสามารถที่จะต่อใช้ประโยชน์ได้แล้วก็มีในส่วนของไฟส่องสว่างตลอดเส้นทางนะครับจากตัวตลาดกาลุงนะครับจนมาถึงบริเวณที่ดิน ห่างจากตัวอำเภอกาลุงนะครับโดยประมาณ สี่กิโลเท่านั้นนะครับเลยตรงออกไปก็จะเป็นอบต.หูช้างสี่กิโลเมตรเช่นกันนะครับแล้วก็ห่างจากตัวอำเภอบ้านไร่นะครับจากตำแหน่งของแปลงที่ดินเนี่ยโดยประมาณยี่สิบกว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ห่างจากในส่วนของเอ่ออำเภอหนองฉางนะครับหรือว่าห้างโลตัสนะครับก็โดยประมาณสามสิบห้ากิโล เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวเราไปตามต่อทางด้านของทิศตะวันตกนะครับซึ่งในตอนนี้มีรถตลอดเลยนะฮะผมก็ในการรีวิวเนี่ยก็อาจจะ ติดติดกันขัดกันบ้างนะครับไอตาก็มองที่นะครับแล้วอีกตาหนึ่งเนี่ยก็ต้องมองด้วยในในเรื่องของรถด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในแปลงที่ดินเดี๋ยวท่านผู้ชมตามผมมาครับ ท่านผู้ชมครับก่อนที่เราจะไปดูแนวขอบเขตทางด้านของทิศตะวันตกหรือว่าใน บริเวณของแปลงที่ดินนะครับเราก็เก็บภาพบรรยากาศ บริเวณทางด้านหน้านะครับที่เป็นถนนหมายเลขสามสามสามให้ท่านผู้ชมได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่อยากจะให้เห็นนะฮะตามสภาพว่าหน้าแปลงที่ดินเนี่ยนะฮะ มีลักษณะเป็นเนินสูงนะครับทางด้านหน้าเนี่ยต้องบอกว่าแทบจะเสมอนะครับแทบจะเสมอกับถนนหมายเลขสามสามสาม แล้วก็จะอยู่ในส่วนของทางด้านของทิศเหนือ ที่ดินนะครับณปัจจุบันเนี่ยนะฮะก็ถือว่าเป็นไร่อ้อยแหละนะครับแต่เขาเพิ่งได้ทำการเก็บเกี่ยวนะครับก็ทำให้ ในการรีวิวของเราเนี่ยนะครับง่ายขึ้นนะฮะพอเราได้เห็นตามสภาพของพื้นที่จริง ลักษณะของดินเนี่ยผมสังเกตดูว่าออกเป็นดินร่วน นะครับออกเป็นดินร่วน อ่า ย้ำกันในเรื่องของแนวขอบเขตอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าทางด้านนี้นะครับก็จะอยู่ทางด้านของทิศตะวันออกสามร้อยเจ็ดสิบเมตร ตามต่อไปทางด้านของทิศใต้นะครับซึ่งทางด้านของทิศใต้เนี่ยก็เป็น บริเวณนะครับทางด้านท้ายซึ่งจะมีความกว้างอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเมตรทางด้านหน้านะครับที่ติดถนนหมายเลขสามสามสามจะกว้างกว่าทางด้านท้าย แล้วก็ตามต่อนะครับมาทางด้านของทิศตะวันตก นะฮะก็นี่แหละนะครับทางด้านทิศตะวันตกที่รถผมจอดอยู่นะครับซึ่งจะ มีความยาวนะครับอยู่ที่สี่ร้อยสี่สิบเมตรลักษณะรูปแปลงทั้งหมดก็จะเป็นไปตามภาพมุมสูง เนี่ยเห็นไหมครับผมให้ท่านผู้ชมได้ดูในส่วนของภาพมุมสูงเก้าสิบองศานะครับแนวขอบเขตโดยประมาณนี้นะฮะ จากตรงนี้นะครับก็จะมีสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนะครับห่างจากแปลงที่ดินเนี่ยโดยประมาณสามสิบกิโลห่างจากตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับอยู่ที่ห้าสิบกิโลเมตรหรือว่าถ้าท่านผู้ชมสนใจแล้วนัดดูที่ดินนะครับอยากจะเดินทางมาเที่ยวจังหวัดอุทัยธานีอยู่แล้วนะครับแล้วก็อยากจะมาดูที่ดินกับพวกเราไม่จำเป็นว่าต้องเป็นแปลงนี้นะครับแปลงเล็กแปลงใหญ่แปลงน้อยนะครับเราก็มีให้ท่านผู้ชมได้เลือกดูก็โดยประมาณสองร้อยกิโลเมตร เนี่ยนะฮะไม่ทราบว่าจุดตรงนี้เราจะสามารถมองเห็นถนนหมายเลขสามสามสามได้ไหมนะครับเพราะว่าเอออยากให้เห็นจริงๆนะครับว่าตามสภาพในแปลงพื้นที่ของเราเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นเลยละกันนะครับว่าที่ดินของเราเนี่ยมีลักษณะเป็นเนินสูง นะฮะ แล้วยิ่งตอนที่ผมไปยืนอยู่บนถนนหมายเลขสามสามสามนะครับตอนที่ผมเอ่อเปิดตัวนะฮะให้ท่านผู้ชมได้เห็นเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีลักษณะมองเห็นเนี่ยเป็นทางลงไปนะครับตรงเราเนี่ยเป็นจุดที่สูงที่สุด เน้นย้ำนะครับว่าถ้าซื้อแล้วนะครับสามารถปล่อยให้เช่าก็มีคนเช่านะครับหรือว่าจะทำเปิดกิจการห้างร้านนะครับตรงนี้เราก็ยังสามารถที่จะทำได้นะฮะไม่ว่าจะทำกำไรนะครับซื้อเพราะบางคนบางท่านถามว่าเออ โทรเข้ามานะครับอยากได้ซื้อที่ดินเนี่ยนะครับอยากจะได้ที่ดินราคาไม่แพงติดถนนหลักอะไรเงี้ยแต่ก็ ยอมรับว่าที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินแปลงใหญ่นะครับเผื่อว่าถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่ สนใจนะครับและอยากจะทำกำไรกับที่ดินผมมองว่าที่ดินแปลงนี้ราคาสามารถไปต่อได้ในวันข้างหน้าอย่างแน่นอนนะฮะ ถ้าใครซื้อนะครับเออถ้าใครได้ดูวิดีโอของเราในวันนี้นะครับแล้วก็ รู้สึกประทับใจนะครับก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับหรือว่าต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมโทรเข้ามาสอบถามกันได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างเบอร์โทรตรงนี้เป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะครับก่อนที่ท่านผู้ชมจะเดินทางมาดูที่ดินก็สามารถที่จะนัดหมายกันล่วงหน้าสักวันหนึ่งนะครับไม่มีวันหยุดสามารถมาได้ในทุกๆวันนะครับในส่วนของวันนี้รายละเอียดมีประมาณนี้นะครับถ้าท่านใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามกันได้ส่วนวันนี้ผมต่อศักดิ์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ